สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Dream life mode เปิดโหมดชีวิตในฝันกันค่ะ วันนี้ podcast ของเรานะคะ จะมาพูดถึงการรักตัวเองผ่านการสร้างความมั่นใจในตัวเองค่ะ มันเป็นยังไงก็เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ การรักตัวเองผ่านการสร้างความมั่นใจนะคะ เป็นการยอมรับและเคารพตัวเองในทุกๆด้าน รวมถึงการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และสมควรได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตค่ะ ความมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณเหนือคุณอยู่เหนือกว่าคนอื่น แต่หมายถึงว่าการเข้าใจในความสามารถของตัวเอง และยอมรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองค่ะ ซึ่งการสร้างความมั่นใจในตัวเองเนี่ย แบ่งได้หลายวิธีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ ห้า วิธีในการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ ข้อแรกค่ะ คือการตั้งเป้าหมายและทำให้มันสำเร็จค่ะ การตั้งเป้าหมายเนี่ยหมายถึงการกำหนดสิ่งที่เราต้องการทำอะทำให้สำเร็จนะคะ เป้าหมายของทุกคนอาจจะเป็นเรื่องที่ดูใหญ่ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นการเรียนให้ได้เกรดดีๆ เรียนให้ได้เกรด เอ ทุกวิชา จะต้องมีรถ จะต้องมีบ้าน ใช่ค่ะ นั่นก็คือเป้าหมายในชีวิตของคนเรา แต่บางทีเป้าหมายที่จะทำให้ถึงตรงนั้นอะ มันยากซะเหลือเกิน มันต้อง take time มันต้องใช้เวลามากๆเลย เพราะฉะนั้นทาง Dream life mode เลยอยากจะเสนอวิธีการตั้งเป้าหมายและทำให้สำเร็จ ที่คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณจะสำเร็จได้ในทุกๆวันค่ะ สำหรับตัวหมีเองเนี่ย บางทีสมมุติว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะไปซ้อมกีฬาใช่ไหมคะ สมมติต้องตื่นทั้งหมดตื่นเวลาตีห้า หมีก็จะตั้งปลุกไว้ตอนตีห้า พอหมีตื่นขึ้นมา หมีก็จะรู้สึก หมีก็จะบอกกับตัวเองว่า เฮ้ยเก่งมากเลยนะที่แกตื่นมาตอนตีห้าได้ แกประสบความสำเร็จในในท้าที่ในเป้าหมายที่เราวางไว้ตอนเมื่อวานแล้ว ก็จะรู้สึกดีกับตัวเองค่ะว่าแบบ อืม ฉันทำสำเร็จได้นะ ซึ่งไอความสำเร็จตรงไอความสำเร็จเล็กๆน้อยๆตรงนี้เนี่ย มันจะมันจะก่อรากสร้างพื้นฐานให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตผ่านไปวันๆ หรือเรารู้สึกว่าทำไมเป้าหมายกับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันห่างไกลกันเหลือเกิน เพราะว่าคุณน่ะทำเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันได้ในทุกๆวันอยู่แล้ว คุณก็จะรู้สึกว่า อืม ฉันกำลังทำตามขั้นบันไดของฉันอยู่ และฉันก็ประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกว่า อืม ฉันมันไม่ได้เรื่องเลย เมื่อจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เป้าหมายเล็กๆในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ มันอาจทำให้คุณรู้สึกดีได้เกินคาดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำกันค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ การพูดกับตัวเองในทางบวก ทุกคนเป็นกันใช่ไหมคะ เวลาที่เราพูดกับคนอื่นเนี่ย เราจะสรรหาคำพูดที่ดีๆ เพื่อพูดทำให้เขารู้สึกดี แต่ขณะที่ตัวเองเนี่ย ทำไมเราถึงติฉิน ตัวเองได้อย่าง เปิดเผยออกมาเลยว่า เธอทำได้ไม่ดี ทำไมเธอทำไม่ได้ เป็นการติฉินตัวเองโดยที่ไม่ต้องคิดไตร่ตรองเลยล่ะค่ะ การพูดกับตัวเองในทางบวกเนี่ย คือการไม่เอาคำพูดที่ทำร้ายตัวเองมาใช้ แทนที่จะบอกตัวว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ย ให้พูดว่าฉันจะพยายามให้ดีที่สุด หรือฉันทำได้แน่ การพูดแบบนี้ค่ะ จะช่วยเสริมพลังให้เราเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น อย่างตัวหมีเนี่ย หมีเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะมีแมตช์แข่งอะไรเข้ามาเนี่ย ในสมองของเรามักจะคิดว่า แล้วถ้าแกทำพลาดล่ะ แล้วถ้าแกแพ้ล่ะ แต่ทีนี้หมีไปได้ยิน เอ่อ ใน real story คนของนักกีฬาท่านหนึ่งอะค่ะ เขาบอกว่า ลองให้ you เปลี่ยนความคิดจาก you think ว่า what if I fail เป็นเป็น what if I success หรือว่า ในขณะที่ฉันกำลังรู้สึก ผิดพลาดในชีวิต ทำไมมันยากจัง ให้คิดเป็นว่ามันคือ challenge ในชีวิตค่ะ อยากจะย้ำอีกทีนึงว่าสิ่งยากๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทุกคนอย่าได้มองว่ามันเป็นสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ อยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็น challenge challenge หนึ่งในชีวิต ที่มันคงจะยากมากๆสำหรับทุกคน หมีเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนมองว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็น challenge หนึ่งในชีวิต ชีวิตของทุกคนยังอีกยาวไกล ไม่อยากให้ปัญหาตรงนั้นอ่ะมันทำร้ายทั้งชีวิตของคุณเลย มองว่ามันเป็น challenge มองว่ามันเป็นเกม ที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ บางทีเกมเกมนั้นอาจจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ในนั้น ก็อยากให้ทุกคนมองหาสมบัติที่อยู่ในเกมนั้นให้ได้ค่ะ และการพูดแบบนี้นะคะ จะทำให้เราได้เข้าใกล้กับคำว่า ฉันเป็นคนมีความมั่นใจค่ะ เพราะว่าการที่เราพูดกับตัวเองในทางบวกเรื่อยๆจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง และทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็สามารถผ่านไปได้ และสามารถทำได้ค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สามค่ะ เรื่องของการดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรซับซ้อนเลยค่ะ เพียงแค่การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกาย การนอนหลับให้เพียงพอ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ถ้าทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และจิตใจเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วย เพราะเมื่อร่างกายเราดีนะคะ เราก็จะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ เป็นไหมคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเรากินเยอะมากๆ แล้วเราไม่ออกกำลังกาย เราจะรู้สึกว่า นี่ทำไมตัวเองมันดูแบบหนืดๆ ดูแบบว่าไม่แบบ สมองไม่แล่นเลย มันอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่ได้เสียเหงื่อ เราไม่ได้หลั่งอะดรีนาลีนออกมาจากการออกกำลังกาย บางทีเพื่อนๆลองออกไปออกกำลังกายข้างนอกดู ออกไปวิ่ง ออกไปจ็อก สูดอากาศ ในตอนที่ไม่มี พี เอ็ม นะคะ ให้มันรู้สึกว่าร่างกายมัน fresh ให้เราเกิดรู้สึกเหมือนร่างกายมันสดชื่น กินอาหารที่ดี ลดของทอดลงหน่อย ลดน้ำตาลลงหน่อย เพิ่มวิตามิน เพิ่มผักเข้าไปหน่อย กินคู่กับน้ำพริก อันนี้หมีคิดว่าแค่นี้มันก็คือการรักตัวเองแล้ว ก็อยากให้ทุกคนหันมารักตัวเองกันเยอะๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องยากเลย ไม่จำเป็นต้องคิดว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องยาก ขอแค่เริ่มทำ เริ่มก้าวเดิน เริ่มรับประทานอาหารที่ดีที่ไม่จำเป็นต้องแพง ก็แค่นี้ก็คือการรักตัวเองละค่ะ มาต่อที่ข้อที่สี่ค่ะ การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ เรื่องนี้ถ้าใครได้ดูคลิปหมีมาคร่าวๆก็จะพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆก็คือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ทุกคนมีข้อดีและข้อเสียไม่เหมือนกันนะคะ การยอมรับในความสมบูรณ์แบบ คือการเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างนั้นน่ะสมบูรณ์แบบเสมอไป ถ้าผิดพลาดไปก็ไม่ต้องเสียใจมาก เพราะมันคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ให้มองว่าความผิดพลาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโต หมีเองก็เป็นค่ะ แต่ก่อนหมีรู้สึกว่าหมีต้องทำทุกอย่างให้มันออกมาได้ดีออกมาให้ perfect เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าทำไมเราเป็นคนเก่ง แต่พอมีบางเรื่องที่มันทำไม่ได้มันขัดใจ เราไม่สามารถแก้มันได้ เราจะรู้สึกว่า <tsk> มันไม่ได้อะมันต้องทำให้ได้ อ๋อพอเราเราพูดอย่างนี้กับตัวเองมันเหมือนเป็นการกดดันตัวเอง กดกดกดตัวเองให้ลงไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าจนบางทีร่างกายและจิตใจเรารับไม่ไหว พอได้ฟังข้อนี้บ่อยๆเข้าเรื่อยๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าใช่สิ เราเป็นมนุษย์นะ เราไม่ใช่นางฟ้า เราไม่ใช่เทวดาที่เราจะสมบูรณ์แบบ เราก็คือคนเดินดินคนหนึ่ง เราก็แค่เราก็แค่เรียน เราเราเกิดมาเราไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเลย เราเกิดมาเพื่อเรียน เกิดมาเพื่อทำงาน เกิดมาเพื่อโตแก่เจ็บ แล้วก็ตุย คือ คือเราก็มีแค่นี้ค่ะ เราไม่ใช่ลูกเทวดาอะไร ไอ้คำนี้มันทำให้รู้สึกว่า เออ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะ เราแค่ทำในทุกๆวันของเรา ให้เต็มที่ ให้เป็นไปด้วย passion ของเรา แค่นี้มันก็คงจะพอแล้ว อะไรที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ก็ขอให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปกังวลกับมันมาก มาต่อกันที่ข้อที่ห้าค่ะ การใช้เวลาอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกดี คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าเราอยู่กับคนที่สนับสนุนและทำให้เรารู้สึกดี จะทำให้เรามั่นใจมากๆขึ้นเลย เช่นเพื่อนหรือครอบครัวที่รักและเข้าใจเรานะคะ พอได้โตมาในชีวิตมหาวิทยาลัยในชีวิตทำงานเนี่ย เราจะได้เจอเพื่อนที่หลากหลาย เจอบุคคลที่มีนิสัยหลากหลายเต็มไปหมดเลย บางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะว่าเรากำลังกลมกลืนกับคนคนที่อยู่ข้างๆเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกไปอยู่ข้างๆใคร ก็อยากให้นำตัวเราเข้าไปอยู่ในครอบครัว ให้นำไปอยู่ในสภาพแวดล้อมสังคมที่คนคนนั้นเขาก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี ไม่ใช่ติฉินนินทาว่าร้ายคนอื่นทั่วไป เป็นคนที่ทำให้เราได้เติบโตรวมถึงเป็นคนที่ทำให้เราได้ไว้ใจ ในทางกลับกันเราก็ไม่ได้เป็นฝ่ายรับอย่างเดียว เราก็ต้องเป็นฝ่ายให้บ้าง เราให้ความไว้วางใจกับเขา ช่วยสนับสนุนเขาให้เติบโตไป นี่แหละค่ะคือสังคมที่มันดีขึ้น ไม่ใช่สังคมที่เอาแต่อิจฉากัน และพยายามทำให้คนรู้สึกด้อย เป็นไหมคะว่าสมมติเราอยู่กับเพื่อน บางทีเพื่อนเขาได้เกรดที่ดีกว่าเรา ได้งานที่ดีกว่าเรา อืม แน่นอนขอความอิจฉามันอยู่ มันมีอยู่ในนิสัยของคนทุกคน แต่ลองเปลี่ยนจากความอิจฉาตรงนี้เป็นความรู้สึกที่ว่า อืม ฉันยินดีกับเธอด้วยนะ เธอเหมาะกับสิ่งสิ่งนั้นของเธอ เธอเก่งมากๆเลย เนี่ยแหละค่ะ มันคือสังคมที่จะช่วยดันกันขึ้นไป ดันขึ้นไป เพราะเมื่อเพื่อนคุณได้รับแรงแรงใจดีๆจากคุณอย่างเงี้ย พอเมื่อคุณประสบความสำเร็จ เขาก็จะส่งแรงใจดีๆมาให้คุณ และพากันโตขึ้นไปค่ะ เป็นสังคมที่ดีดีมากขึ้น และไม่จำเป็นต้องแข่งแย่งกันค่ะ เพราะว่าการงานดีๆ อำนาจดีๆ พลังงานดีๆ เนี่ย มันมีเยอะมากเลยค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปแย่งกัน คุณสามารถช่วยช่วยกันหา แล้วก็เติบโตขึ้นไปด้วยกันได้ และการที่เรารู้สึกดีในสังคมที่อยู่นะคะ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการแสดงออกในตัวตนของเราด้วย แล้วก็จะบรรยายตัวตนออกมาได้อย่างมีอิสระ อยากทำอะไรก็ทำได้ เพราะว่าคุณอยู่ในสิ่งที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีๆ ที่คอยทำให้คุณชายความเป็นตัวเองออกมา ชายสิ่งดีๆของตัวเองออกมา มันก็ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็นี่ก็คือทั้งหมดทุกวิธีที่เรารวบรวมมาเพื่อที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น ก็หวังว่าทุกคนจะนำข้อเหล่านี้ไปปฏิบัติ หรือว่ามันจะช่วยทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ Dream Life Mode ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีข้อผิดพลาดประการใดทาง Dream Life Mode ก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกคนคอมเมนต์กันได้อย่างสุภาพนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ